พระอาจารย์ครับพระสังกัจจายน์เนื้อดินที่อยู่ในมือของผมเนี่ย พระอาจารย์เป็นคนจัดสร้างเองเหรอครับ เห็นอะไรข้างหลังสามเอกครับพระอาจารย์
เออรุ่นเนี้ยคุณบุญชัยเอื้อสุกิจเป็นคนจัดสร้าง
ครับผม
โดยขอให้มาทำพิมพ์ทำทำให้เพื่อให้หลวงพ่อเตี้ยเป็นคนเสกเพราะว่าท่านเออคุณบุญชัยเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเตี้ย ก็มาพาพาพามาไปหาหลวงพ่อเตี้ย ก็ไปคุยกันเรื่องสร้างพระชุดนี้แหละแล้วก็มีพระกริ่งอีกอันหนึ่ง
เพราะเพราะ อาจารย์เป็นคนทำให้หลวงพ่อเตี้ยเลยเหรอครับ
ฮะแต่ว่ากริ่งอะยังไม่ได้แจกเลยทุกวันนี้ยังก็ยังไม่ได้แจก
หลวงพ่อเตี้ยวัดสามเอกเนี่ยนะครับ
ใช่
อาจารย์ไปหาท่านที่สุพรรณเลยเหรอครับ
ที่วัดที่วัดเลยฮะวัดสามเอกเลย
แล้วท่านเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์พระพ่อเตี้ย
ก็ดีท่านก็ดี ก็ท่านนิ่งๆท่านไม่ค่อยคุยแต่ว่าถ้า ท่านไม่ค่อยคุยท่านเป็นคนนี้เงียบๆไม่ค่อยคุย
อาจารย์เคยนิมนต์ท่านมาเสกพระที่วัดเราไหมครับ
เลยคนนี้
เสกรุ่นรุ่นอะไรครับอาจารย์
เนี่ยแหละรุ่นนี้แหละรุ่นนี้แหละ
โอ้โหปี
ห้าสิบห้าปี
รุ่นห้าสิบห้าปีพระพิฆเนศนี่นะครับ
ใช่
โอ้โหสุดยอดเลยครับอาจารย์